สวัสดีจ้า กำลังสิลุกขึ้นมาเยี่ยว ถือโทรศัพท์มาผิดเครื่อง ต้อนรับหิมะแรกนะ หิมะแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมพยากรณ์อากาศไม่ผิดหวังค่ะ เขาบอกแล้วว่าวันพุธจะมีทั้งหิมะ มีทั้งลม มีทั้งฝน มันเป็นจริงอย่างเขาว่าแล้ว อีหลี แต่ว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าแม่น้อยซื้อกับข้าวมาเตรียมไว้แต่เมื่อวานแล้ว ซื้อกับข้าวมาเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็เลยว่าปกติสิซื้อวันพฤหัส มื้อวานวันอังคารไปเรียนก็เลยซื้อให้แล้วเรียบร้อย กำลังเริ่มลงค่ะ ปีแรก ไปเบิ่งหลังบ้าน เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน พ่อใหญ่เพิ่งปิดไฟไปนอน เพิ่นเพิ่งปิดไฟไปนอนเมื่อกี้นี่ นะถ้าเปิดมันก็ไม่เห็น ออกไม่ไหวหรอกมันหนาว เดี๋ยวต้องปิดไฟก่อน ยังได้ว่าสิลุกมาเยี่ยว เออ ออกไปข้างนอกบ่ได้จ้ะ องศาติดลบทั้งวันเลยเมื่อวานนี่ มายืนอยู่ตรงประตูนี่เย็นจ้อยๆ เบิ่งหิมะตกอยู่ใต้อันใต้หลอดไฟเห็นบ่ มันสิบ่ออกก็ได้ออกคือเก่า พี่น้องบ่เห็น นี่ค่ะ โปรยปรายหิมะใต้แสงไฟ พรุ่งนี้เมืองขาวสางหว่างแน่นอน เตรียมพร้อมแล้ว เรามาดูตอนนี้ ตอนนี้ มื้ออื่นเราค่อยมาเบิ่งใหม่บ่แม่นมื้ออื่นติล่ะ อีกสิบห้านาทีตีหนึ่งมันก็แม่นวันพุธแล้วเนาะ พุ้นน่ะกำลังลมแฮงไปแล้ว ตอนเช้าค่อยมาเบิ่งใหม่เด้อ ว่ามันจะเป็นเช่นไร